หวาน
ฮัลโหล วันนี้
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ วันนี้เราอยู่ในแบบ All Star Tower Defense
วันนี้เราจะมาดูตู้กัน ว่าตัวอะไรจะออกมา
2,000 years later.
เหลืออีก2 นาทีนะ ไม่ตลกเลย อย่าขำเลย อีก2 นาที แล้วนี่เหี้ยเลย
อะไรวะ
โหลเหลือ โหลทุกอย่าง
อะไรวะเนี่ย เขาแข่งจริงๆ นายพูดดิ
จากคนนี้เคยเสพยามาก่อน ไม่สิ ต้องเริ่มการทำอุปกรณ์นี่หรอก
2,000 years later.
มาอีก1 นาทีมันจะรีละ
เฮ้ยเจ็บคอ
เรนโงคุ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  Nope. โอ้ยเหี้ย ตก
นาโตะ
โอ้พิดาโตะไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยปีนาโตะเข้า
ไหนๆก็จะทำแล้ว
ลุงจ้า
ไหนๆก็จะทำแล้ว
สองตัวแล้วเว้ย
รออะไรอยู่ล่ะ
เอาไม่เอาแบงค์เก็บเลยโอ้คูแบงค์
หืม
เพิ่มสติได้ไหม
เฮ้ยแต่มันก็ผมสิผม
เครียดเลย วันนี้เรามาทำคลิปสุ่มไม่ใช่เหรอ
มีเฮโร่ด้วยไง
เห็นตัวละครแล้วไม่อยากสุ่มเว้ย
มัน คือร้องเหรอ
2,000 years later.
อ่ะ วันนี้เรามาทำคลิปสุ่มมันคือคอนเทนต์แล้วกูกดไปแล้ว
มาเลย
มาฮะ ตัวแรกตัวที่สองยังเกลืออยู่ สาม
แต่วัยรุ่นซิมบับเวมันสุ่มเลย
เกลือ
ซิมบับเวไม่เคยว่า
นารุโตะ
ไม่เคย
ไม่ออกว่ะ สองรอบนะ <laughs> รอบสามอ่ะ เฮ้ยออกแล้วตัวหนึ่ง ไหนวะ สองตัวเอ้ยสองตัวเอง
แล้วก็อะไรบ้าง
แล้วก็นินจากิกกี้ พวกตัวกิกกี้
ตัว
กิขี้
สองตัวแรกสามสามแล้วก็ตัวสุดท้ายสี่
มา ไม่ได้ อืม เอ้ยเพชรจะหมดแล้วดิเฮ้ยไม่เครียดว่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้ว่ะ
เพลงเลย
เฮ้ยเฮ้ยแต่อีกครั้งเดียวมันจะการันตีแล้วนะ
อะไร
เอออีกครั้งเดียวมันจะการันตีแล้ว
ครั้งเดียวสุดครั้งเดียว
ไม่พอ
สุ่มครั้งเดียวเหรอ
เฮ้ยใครก็ได้ประจำเซิร์ฟให้หน่อยประจำเซิร์ฟนี้ให้หน่อย อีกครั้งเดียวไม่จะการันตีแล้ว
มี ID ลองเดี๋ยว ID ลองมาให้
quest หมดแล้วประตูเอ้ยแล้วเฮียนี่ใครเนี่ย อาโนฟอก <laughs> กูรู้ว่าใคร
แฟนด้วยกันนะคุณเนี่ยเป็นแฟนด้วยกัน
ตัดก่อนตัดก่อน
โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ทุกคนอาจจะไม่คุ้นหน้าผมใช่ไหมล่ะ ก็ไม่แปลกหรอก เพราะว่าไอ้เจ้าของช่องแม่งก็ไม่เปิดเผยที่ไหน หมายถึงใบหน้านะและที่มาบอกนี่คือว่าผมเป็นใคร ผมเป็นคนตัดต่อให้กับช่องนี้เองนะครับ แล้วที่เนี้ยคือผมจะบอกว่าผมอะ มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้ว ก็อยากให้ทุกคนที่ติดตามช่องนี้อยู่ไปติดตามผมด้วย เดี๋ยวลิงก์จะเอาใส่ไว้ใต้ description เนาะ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะ กดเข้าไปแล้วไม่มีคลิป อันนั้นคือจะลงอยู่วันไหนไม่รู้แต่เร็วๆนี้แน่นอน